เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ
ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่หลิงได้รู้ข้อมูลบางอย่างจากไอแซค เขาก็เริ่มสงสัยในตัวของยอนมากยิ่งขึ้น เขานั้นจึงได้ไปขอร่ำลายอนเพื่อกลับบ้าน ซึ่งยอนนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขวางเขาแต่อย่างใด หลิงจึงได้เข้าไปในบ้านของยอนเพื่อเก็บกระเป๋าก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน Doll Love ตอนที่ 7 ในระหว่างที่หลิงกำลังเก็บของใส่กระเป๋าเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน ไอแซคก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา และก็ได้พูดคุยกับหลิงเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลิง นายเพิ่งจะนึกออกเหรอว่าที่เนี่ยมันอันตราย ถึงต้องรีบเก็บกระเป๋าเพื่อที่จะกลับไปแบบเนี้ย แน่นอนว่าสิ่งที่ไอแซคถามหลิงไปนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดอยู่เลย เขาแค่เกรงใจยอนเพียงเท่านั้นเอง ไม่ใช่สักหน่อย ฉันเกรงใจคุณยอนเขาตั้งหากล่ะ ฉันเองอะยังไงก็ต้องกลับไปที่บ้านอยู่แล้ว ฉันไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น หลิงได้พูดขึ้นมา พร้อมกับหันไปมองที่ไอแซค แต่ในใจของเขานั้นก็คิดว่าเขามีความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของยอน และเขาก็เริ่มมีความหวาดกลัวยอนขึ้นมา จริงๆแล้วก็แอบกลัวคุณยอนอยู่นิดหน่อยนั่นแหละ แต่ในระหว่างที่หลิงกำลังคิดเรื่องนี้อยู่นั้น ไอแซคก็ได้ถามหลิงออกไป นายชอบยอนแล้วเหรอ สิ่งที่ไอแซคได้ถามออกมานั้นทำเอาหลิงหยุดชะงัก เขาได้แต่ครุ่นคิดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ ที่ยอนนั้นได้เข้ามาจูบที่หน้าผากของเขา เมื่อเช้าจู่ๆก็เข้ามาจูบแบบนั้น ทั้งที่เราตกใจ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจเขาเลย หลิงคิดไป เขาก็หน้าแดงไป ซึ่งไอแซคนั้นก็เฝ้ามองดูพฤติกรรมของหลิง และรับรู้ได้ว่าหลิงนั้นมีความรู้สึกที่ดีให้กับยอน เขาจึงได้พูดเตือนหลิงอีกครั้ง ต่อให้หลิงจะชอบยอนมากเท่าไหร่นะ แต่นายก็อย่าลืมล่ะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือแผนของมัน นายคิดมากไปแล้วนะไอแซค คำตอบแบบขอไปที่ของหลิงนั้นทำให้ไอแซคเริ่มรู้สึกหวั่นใจ ที่จริงแล้วฉันมีเรื่องที่ติดใจกับนายมาโดยตลอดนะ ไอแซคพูดขึ้นมาพร้อมกับวิ่งไป และเขาก็ได้หยุดก่อนที่จะหันหน้ากลับมา และก็พูดบางอย่างกับหลิง บางที ฉันคิดว่า ฉัน อาจจะ หลงรักนายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ได้ เอ๊ะ ไอแซคได้สารภาพรักกับหลิง ซึ่งเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก หรือว่าฉันอาจจะกำลังสับสนอยู่ หรือเอาแต่คิดเรื่องของหลิงกันแน่ เอาไงกันแน่ นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอไอแซค ตอนแรกๆฉันก็กะจะแค่หลอกนายแล้วก็ยึดร่างกายของนายมา แล้วก็สะสางเรื่องอะไรต่างๆกับยอนหลายๆอย่างน่ะ นี่นายสารภาพความเลวของนายออกมาหรือไงฮะ แต่พอฉันได้มาใช้ชีวิตกับนาย มันก็เริ่มจะสนุกขึ้นมานะ เอ๊ะ นี่นายชอบฉันเพราะสนุกงั้นเหรอ ฉันน่ะชอบหลิงทุกๆเรื่องนั่นแหละ ไอแซคได้พุ่งตัวเขาไปจูบหลิง ก่อนที่เขาจะกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้โอบกอดร่างของหลิงเอาไว้ แต่ตอนนี้ ฉันรู้สึกแย่จริงๆนะ ที่นายดูร่าเริงเวลาที่นายอยู่กับไอ้หมอนั่น ฮะ ไอแซค คนอย่างนายมันน่าโมโหจริงๆ เฮ้ย นายออกจากบ้านหลังนี้แล้ว นายก็อย่ากลับมาอีกเลย ไอแซคได้พูดไปพร้อมกับกัดที่ใบหูของหลิงเบาๆทำไม ไหนบอกว่าจะให้ฉันช่วยไง ฉันก็พูดไปเพราะอยากให้หลิงเข้าข้างในตอนนั้นไง ต่อให้ฉันไม่ให้นายช่วย ฉันก็พอจะมีวิธีที่จะเอาชนะยอนได้ ไอแซคได้ใช้ริมฝีปากของเขาโล้มเลียไปที่หลิง และเขาก็จูบหลิงอย่างดูดดื่ม โดยที่หลิงนั้นก็ตอบรับเป็นอย่างดี ในทันใดนั้น ไอแซคก็ได้ผลักหลิงลงไปนอนที่โซฟา เดี๋ยว เมื่อกี้นายหมายความว่าไง นายไม่ต้องการใช้ฉัน หรือพลังของฉันแล้วเหรอ หลิงตกใจกับสิ่งที่ไอแซคพูด แต่ด้วยความฟินนั้นก็ทำให้เขาเคลิบเคลิ้มไป ฉันอยากจะทำกับนายจะแย่อยู่แล้ว แต่ว่า ฉันก็ต้องเก็บแรงเอาไว้แหละนะ พูดจบไอแซคก็ผละตัวออกจากหลิง ก่อนที่เขาจะใช้มือขยำที่ผมของหลิง พอคืนร่างเดิมแล้ว สัมผัสนายได้เต็มไม้เต็มมือดีแฮะ <laughs> จู่ๆก็เปลี่ยนอารมณ์เฉยเลย อย่าสิ จากนั้นไอแซคก็อุ้มหลิงขึ้นมา หลิง นายตัวสูงขึ้นหรือเปล่า อย่าทำเหมือนฉันเป็นเด็กนะ ไอแซคได้หันหลังให้กับหลิงและพูดคุยกับเขา อ้าว ไม่ทำต่อแล้วเหรอ หลิง นายรีบเก็บของแล้วก็กลับไปที่บ้านนายซะ นี่น่ะ ไม่ใช่เวลาระเหยอยู่ที่นี่นะ อ้าว ทำไม แล้วนายล่ะ ฉันก็จะสำรวจที่นี่ก่อนที่ยอนจะกลับมา นายคิดจะสำรวจบ้านนี้ บ้านนี้มีอะไรน่าสงสัยเหรอ ได้ยินสิ่งที่หลิงพูด ไอแซคก็ได้กระชากหลิงเขามาสวมกอดและจูบที่หน้าผากของเขา ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องหลิงเนี่ยรีบกลับบ้านไปได้แล้ว เอ้า อะไรของเขาเนี่ย ครั้งก่อนไอแซคพูดจาแปลกๆจนมันเลี่ยนหู นายฟังฉันนะ แถมตอนนี้ก็มาอ่อนโยน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไอแซคยังป่าเถื่อนกับฉัน เป้าหมายของยอนก็คือตัวของนาย หรือว่าจะเป็นการละครของหมอนี่เหมือนกับครั้งก่อนๆ แต่ว่าฉันควรจะเชื่อใจไอแซคอย่างจริงจังอีกครั้งหรือเปล่านะ ยอนจะทำให้นายเชื่อใจ แล้วก็ใช้ร่างกายของนายแทนฉันยังไงล่ะ ตอนนี้ต่อให้ฉันจะไม่มีพลังงานของนาย และกลับคืนร่างเป็นตุ๊กตาตามเดิม ฉันน่ะก็จะเป็นแค่วัตถุ หรือไม่ก็กลับไปที่นรก เพราะว่าฉันน่ะได้ตายไปตั้งนานแล้ว แต่นายยังอายุน้อยอยู่ และก็มีอนาคต นายจะต้องไม่เอาชีวิตของนายมาทิ้งเอาไว้ที่นี่ หรือแบ่งพลังชีวิตของนายให้กับฉันอีกต่อไป หมายความว่ายังไง พูดอย่างกับว่าถ้าฉันไปจากที่นี่แล้ว เราจะไม่ได้เจอกันอีก หลิงพูดไปพร้อมกับมองที่ไอแซค ซึ่งไอแซคนั้นก็มองหลิงกลับไปด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ใช่ หลังจากที่หลิงเก็บกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน หลิง นายแน่ใจนะว่าจะให้ฉันไปกับนายด้วย ฉันยังไม่ได้สำรวจห้องที่นี่เลย เออ มาขนาดนี้แล้ว เราไปตั้งหลักกันก่อน แล้วค่อยมาเจรจากับคุณยอน นี่นายคิดว่าหมอนั่นพร้อมจะเจรจาที่จะปล่อยฉันกับนายไปงั้นเหรอ เขาอาจจะทำแย่กับนาย แต่กับฉันนะเขาใจดีแล้วก็อ่อนโยนมาก ฉันเชื่อว่าเขาต้องยอมคุยกับฉันแบบสันติแน่นอน ไอแซคมีท่าทางกังวลใจ ในขณะที่หลิงกำลังจะเปิดประตูออกไปข้างนอก ก็ได้เกิดสิ่งผิดปกติขึ้น เป็นอะไรไป เปิดไม่ได้ ใช่แล้ว ในตอนนี้ หลิงไม่สามารถเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ ประตูมันล็อกนะ แน่นอนวันนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องปกติ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตาม Doll Love ตอนต่อไป อ่านเรื่อง Doll Love ก่อนใคร ได้ที่แอป Read อะไรในเวอร์ชั่นเว็บตูน และฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องทางของคุณนักเขียนด้วยนะ แล้วลงลิงก์ IG ของนักเขียนเอาไว้แล้ว กดเลย
เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ